สวัสดีครับ ผมต้อมครับชัยอนันต์บุญสูงเนิน เป็นช่างภาพคนผลิตภาพ <laughs> หรือช่างเทคนิคมากับทีมจากทีม Piccaf Studio ครับ ในส่วนของวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่คณะวิจิตรศิลป์มหาลัยเชียงใหม่ เพื่อบรรยายแนะนำรวมถึง มีมินิ Workshop เรื่องของ Cyanotype หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ blue print ในส่วนของกระบวนการนี้จริงๆเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในยุค พัฒนาการถ่ายภาพหรือวิวัฒนาการการถ่ายภาพตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง จุดประสงค์ก็คือเพื่อ สำเนาให้เกิดภาพขึ้นมา เพราะว่าในในช่วงวิวัฒนาการถ่ายภาพเนี่ย การกระจายหรือการ เกิดขึ้นของภาพถ่ายเนี่ยมันไม่ได้กว้างขวางมีน้อย ฉะนั้น blue print ตัวนี้เป็นกระบวนการพิมพ์ภาพที่ที่ช่วยให้เกิดการ กระจายภาพถ่ายหรือสำเนาภาพถ่ายออกไปได้เป็นเป็นวงกว้างมากขึ้น เพราะว่า มนุษย์เราเริ่ม เริ่มมีการศึกษาเรื่องชีวิตและก็เรื่อง สังคมต่างๆเนี่ยผ่านภาพถ่ายมันมันจะทำให้ข้อมูลของและการสื่อสารเนี่ยไปได้เร็วขึ้นครับสำหรับกระบวนการในในวันนี้ครับเราก็จะเริ่มให้นักศึกษาหรือใครก็ตามก็คือที่สนใจก็คือหนึ่งเตรียมภาพถ่ายที่เป็นขาวดำผ่านกระบวนการปรับแต่งทุกอย่างตามที่เราชอบก่อนที่จะนำมาพิมพ์ลงฟิล์มปริ้นฟิล์มที่เป็นฟิล์มใสหรือฟิล์มโปร่งแสงเนี่ยแหละครับเพื่อใช้ในการทำเป็นต้นฉบับที่เรียกว่า digital negative จากเมื่อเราปริ้นฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยได้เป็นฟิล์มต้นฉบับแล้วเนี่ยไอตัวกระดาษที่เราใช้งานนะครับที่เรา เลือกมาเราก็จะ ผสม น้ำยาเคมีของกระบวนการ Cyanotype เนี่ยให้ให้เกิดเป็นสารไวแสงแล้วก็ ฉาบไปบนกระดาษไม่ว่าจะด้วยแปรงหรือด้วยด้วยการ coat ด้วยแท่งแก้วหลอดหรือแปรงหรือแปรงปาดหรือใบปาดอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็รอจนกระทั่งกระดาษเนี้ยแห้งในสภาพสภาพห้องเราปกติเนี่ยครับไม่ไม่คือจริงๆแล้วกระบวนการนี้สามารถทำได้ที่บ้าน <laughs> ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องมีห้องมืดเฉพาะอะไรอย่างอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันตรงนี้ก็คือที่บ้านทำได้ครับเออก็คือเป็นห้องปกติปลอดแสงจากแดดโดยตรงจากจากริมอาคารโดยตรงอะไรเงี้ยครับไม่มีแสง warm เป็นไม่เป็นฟลูออไม่ไม่ไม่เป็นแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์อะไรเงี้ยครับก็คือหลังจากเราเคลือบกระดาษก็คือรอแห้งแห้งสนิทพอแห้งสนิทเนี่ยเราก็จะนำกระดาษที่เราเคลือบเนี่ยกับฟิล์มที่เราปริ้นตอนในในตอนขั้นต้นที่มาจากไฟล์ดิจิตอลที่เป็น negative ก็คือเราก็จะประกบ กันไปเพื่อให้แนบสนิท แล้วก็อาจจะบางคนก็อาจจะใช้เป็นพวกแผ่นไม้ทับแล้วก็ทับข้างหน้าด้วยกระจกอีกทีนึงแล้วก็หนีบด้วยคลิปหรืออะไรต่างๆเพื่อให้ ตัวฟิล์มกับตัว กระดาษที่เราเคลือบเนี่ย ผนึกได้แน่นสนิทเพื่อที่จะได้ภาพที่คมชัดจากนั้นนำเราก็จะนำไปไปโดยปกติแล้วสมัยก่อนก็จะเป็นไปตากแดดณปัจจุบันก็คือมันก็จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นมีความนิ่งของแสงมากขึ้นก็คือเป็นพวกโคมไฟ ยู วี หรือหลอดไฟ ยู วี ครับ มันก็จะมีเรื่องความแกว่งแกว่งแกว่งตัวของความเข้มของแสง ยู วี ไม่ไม่น้อยน้อยกว่าแดดเพราะว่าแดดแต่ในแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เท่ากันทีนี้เราพอเราเราไปไปฉายแสง ยู วี หรือไปตากแดดตามเวลาที่เราคิดเอาไว้หรือหามาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าภาพของเราฟิล์มของเราควรจะใช้เวลาเท่านี้ก็คือพอครบเวลาปุ๊บเราก็จะนำกระดาษ ทั้งหมดเนี่ยครับกลับมาในห้อง เพื่อที่จะเข้าสู่ส่วนเปียกในกระบวนการถาดเพื่อที่เราจะล้างในวันในวันนี้ครับซึ่งในในในส่วนระบบการล้างของผมมันก็จะ จะจะมีเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าโดยโดยปกติกระบวนการนี้ถ้าเกิดไปหาในแหล่งข้อมูลก็จะบอกแค่ว่าล้างแล้วก็พอล้างจนกระทั่ง สารเคมีที่ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับแสง ยู วี หมดเราก็ไปแค่ไปตากแห้งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าณปัจจุบันกระบวนการล้างก็จะมีไปรายละเอียดปลีกย่อยมากขึ้นอย่างเช่นของผมก็จะล้างเสร็จแล้วก็จะล้างแช่ด้วยกรดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่า เพื่อล้างกรดให้ให้ออกได้มากที่สุดก่อนที่จะไป เพื่อ เร่งความเข้มของสีฟ้าด้วยด้วยด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วก็ มีการ clearing ไอตัว กระบวนการก่อนหน้าซึ่งเป็นกรดซึ่ง ซึ่งถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการเก็บรักษาของกระดาษเนี่ยกรดค่อนข้างเป็นอันตรายต่อต่ออายุของกระดาษฉะนั้นในในในขั้นตอนต่อมาผมก็จะใช้พวกด่างอ่อนในการแช่ แช่กระดาษสักพักหนึ่งเพื่อที่จะช่วยในการลดลดกรดแล้วก็ไปล้างสู่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะนำไปตากแห้งครับแล้วเราก็พอ รูปแห้งสนิทเราก็ที่เหลือก็คือนำไปใช้งานต่อในในขั้นตอนต่อไปว่าเราจะเอารูปไปใช้เลยไปไป mix กับงานฝีมือหรืองานศิลปะตัวอื่นต่ออะไรเงี้ยครับด้วยความที่ตัวเองเป็นคนทำกระบวนการที่เรียกว่า alternative เนี่ยมา ใช้เวลามาสิบปีบวกแล้วก็เลยก็เลยบอกว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันสนุกมันคือด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบภาพถ่าย คือไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ปริ้นจากดิจิตอลปริ้นจากเครื่องอัดในห้องมืดในระบบฟิล์มขาวดำหรือหรือปริ้นปริ้นจากกระบวนการอย่างวันนี้ซึ่งเป็น blueprint ใน alternative ผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการจับจับต้อง hard copy กระดาษรูปภาพหรือว่า hard copy ก็ถ้าถ้าใครที่สนใจแล้วแล้วรู้สึกว่าทำแล้วเรามีความสนุกมีความสุข กระดาษหรือภาพรูปนี้สามารถที่จะไปเป็นงานของเราส่งต่อให้คนต่อไปเงี้ยก็ ขอให้แบบ สนุกทำเขาไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆก็คือ เครื่องมือเครื่องมือในการพวกนี้มันมันต้องการความชำนาญจากการทำไปเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้แบบว่า Workshop วันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะเป็น expert อะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไวถึงขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าพอเราบ่มเพาะเรามีจินตนาการมีทุกอย่างไปเรื่อยเนี่ยงานเราจะจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงลำดับเวลาแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับจินตนาการและและและสิ่งที่เราเจอในนั้นก็ขอให้ทุกคนมีมี ชิ้นงานที่ตรงกับที่เราตั้งใจและสิ่งที่เราคิดนะครับ